สามข้อผิดพลาดนะคะสำหรับคอนเทนต์วิดีโอที่เราทำแล้วทำไมมันไม่ปังสักที วันนี้ครูแพรมีเทคนิคดีๆมาให้ สาม เทคนิคค่ะสำหรับการทำวิดีโอยังไงให้ปัง ข้อที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือน้ำเสียงของเรา น้ำเสียงของเราเวลาเปิดขึ้นมาชวนให้คนสนใจหรือเปล่า เวลาเปิดขึ้นมาชวนให้คนตื่นเต้นหรือว่าน่ารุ้นกับคลิปวิดีโอของเราหรือเปล่า น้ำเสียงของเราต้องหนักแน่นและชัดเจน ข้อที่สองนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ก็คือระยะเวลาในการทำคลิปของเรานานเกินไปหรือเปล่า ถ้านานเกินไปแน่นอนค่ะว่าเขาปัดทิ้งแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ แพรแนะนำให้ทุกคนนะคะทำคลิปวิดีโอแค่สั้นๆ หนึ่งนาทีถึงสองนาทีก็พอค่ะ เพราะว่าคนไทยไม่ชอบดูอะไรนานๆ ข้อที่สามนะคะ เช็คภาพ เช็คเสียง เช็คอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ ว่าภาพของเราภาพชัดเจนหรือเปล่า ภาพสวยละมุนน่าดูหรือเปล่า เสียงของเราชัดเจนหรือว่ามีเสียงแทรกเข้ามาหรือเปล่า อุปกรณ์เป็นยังไง ขาตั้งกล้องเป็นยังไง ดูหน้าตรงน่าดูหรือเปล่า หรือว่ามุมของเราได้หรือเปล่า เรามีมุมสวยของเราถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปจัดแจงวิธีการทำนะคะ สามข้อนี้ครูแพรฝากไว้ค่ะว่าใครทำก็ปังแน่นอน สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ